สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด ชัดแล้ว ลุงพลเป็นแบบนี้นี่เอง จากช่อง YouTube กริดโพสต์ Channel ท่านได้พูดถึงลุงพล ไว้อย่างน่าสนใจมากๆดังนี้ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องลุงพล แห่งบ้านกกอก และต่อไปด้วย บ้านจำปาดง ผมได้มีโอกาสไปที่บ้านจำปาดง เดินทางจากจังหวัดพิษณุโลก ไปทางเขาค้อ ไปน้ำหนาว แล้วก็มาชุมแพ แล้วก็ไปขอนแก่น อุดร จากนั้นก็ไปจำปาดงที่สกลนคร คุณพงษ์จากช่องก๊อกก๊อกนิว ก็ได้นัดเจอที่อำเภอวานรนิเวศ จากอำเภอวานรนิเวศก็ สามสิบ กิโล ก็จะไปถึงที่ตั้งขององค์ปู่ปาริจิต ผมก็บอกคุณพงษ์ว่าไปไหว้องค์ปู่ปาริจิตก่อน และจะเจอลุงพลหรือไม่เจอค่อยว่ากัน ถ้าไม่เจอจริงๆ คุณพงษ์ก็บอกว่าค่อยไปหาที่บ้าน ปรากฏว่าไปถึงก็ประมาณเกือบทุ่ม ลุงพลยังอยู่ เห็นอยู่กันสองสามคน ผมก็ลงจากรถไปเพื่อที่จะไปพูดคุยกับลุงพล ปรากฏว่า ลงไปปั๊บเนี่ย มียูทูบเบอร์ประมาณสิบกว่าคนนะครับ ที่มาคุยกับผม มาสัมภาษณ์ผม ผมก็ภูมิใจดีใจ เหมือนเป็นบุคคลสำคัญนะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์เกือบทุกคนรู้จักผม นี่คือความยิ่งใหญ่ของสื่อโซเชียล คนที่ไม่รู้จักกัน อยู่ห่างกัน ห้าร้อย กิโล จากพิษณุโลกไปจำปาดง ห้าร้อย กว่ากิโล แต่ก็รู้จักคุ้นเคย เหมือนกับคนสนิทกัน และลุงพลก็ได้เดินลงมาจากไซต์งานปู่ปาริจิตมาหาผม ผมก็นำรูปพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นสิ่งที่คนพิษณุโลกนับถือ และทุกคนในประเทศไทยนับถือ ผมก็ได้มอบให้กับลุงพล ก็ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจกัน ผมก็ไปตามคำสัญญา ไปกลับก็พันกว่ากิโล ระยะเวลาการเดินทางไปเก้าชั่วโมงกว่า กลับก็เก้าชั่วโมงกว่า ก็ร่วมเกือบยี่สิบชั่วโมง ระยะทางพันกว่ากิโล ก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปกันง่ายๆ และสิ่งที่ผมได้ไปก็หนึ่ง ได้ไปเห็น แล้วก็ได้ไปไหว้องค์ปู่ปาริจิต สอง ก็ได้ไปคุยกับลุงพล หลังจากที่ยูทูบเบอร์ได้กลับหมดแล้ว ผมก็ได้คุยกับลุงพลสองคน ก็มีคุณพงษ์ก๊อกก๊อกนิวอยู่ด้วย ก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด อย่างย่อๆ ได้รู้จักคนโน้น คนนี้ คนนั้น ที่เป็นตัวละครอยู่ในเหตุการณ์ ทำให้ผมได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่เป็นข้อมูลของทางด้านลุงพล ก็เพื่อมาประกอบการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ต่อไปในคลิปอื่นๆนะครับ องค์ปู่ปาริจิตก็กำลังสร้างกำลังประกอบ ก็คุยกับลุงพลแล้ว แกก็บอกว่าทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำ ก็ไม่ได้รีบร้อน รีบเร่งอะไร แต่คาดว่าภายในปีนี้คงจะเสร็จ และปีหน้าคงจะมีพิธีบวงสรวง เชิญองค์ปู่ปาริจิตมาประทับอยู่ที่หน้ารูปปั้น ผมก็ถือว่าลุงพลก็ได้เชิญผมแล้ว เชิญด้วยปากเปล่าก็ตาม หากมีบุญวาสนาพอจะได้ไปร่วมงานนี้ หากไม่มีภารกิจสำคัญ ไม่ได้ไปต่างประเทศ ก็คงจะต้องมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่ลุงพลและด็อกเตอร์กฤษได้มาเจอกัน เป็นการเดินทางพันกว่ากิโล เพื่อไปหาลุงพล เห็นสายตาของท่านที่มองลุงพล แล้วปลื้มแทนลุงพลค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่อง JURAPORN LET'S GO นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆค่ะ